ความเป็นอยู่ของหลวงพ่อ หลวงพ่อ จะตื่น ตั้งแต่ตีสอง เพื่อ ปฏิบัติตัวเอง คือตอนนี้อยู่ในวิหารธรรม ตั้งแต่ทำมาหลายปีแล้วตีสองถึงสี่ทุ่มเนี่ย นี่คือ สภาพ ของ <coughs> ที่หลวงพ่อจำวัด นี่คือกลด ขณะนี้ <coughs> หลวงพ่อ ก็จะขอ แนะนำให้ รู้จักความเป็นอยู่ ที่หลวงพ่ออยู่ คืออยู่แบบเรียบง่าย <coughs> ตามมีตามเกิด จริงๆแล้ว มันก็ไม่มีอะไรมาก มันจะอยู่แบบพอดีของมันเอง <coughs> นี่คือ <coughs> หม้อหุงข้าว คือทุกวันพระเนี่ยหลวงพ่อจะออกไปบิณฑบาต แต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยก็จะหุงข้าวแล้วก็ต้มไข่ ทอดไข่ บ้าง <coughs> ไม่ฉันแล้วก็น้ำพริกผัก ที่หาเก็บเอาตามป่า เพราะว่า <coughs> หลวงพ่อเนี่ยมาดูแล ป่าของถ้ำหัวเสือเนี่ย ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยก็เข้มงวดในการที่จะไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยตัดไม้ แล้วก็ลุกป่า <coughs> ก็เลยทำให้ชาวบ้านเขาไม่ค่อยพอใจ หลวงพ่อ ก็ไม่เกิดก็ไม่ใส่บาตรกัน หลวงพ่อก็จะไปบิณฑบาตเฉพาะ วันพระ ซึ่ง ออกจาก สำนักสงฆ์ไปเนี่ยก็5 กิโลครึ่ง ไปกลับก็11 กิโลเนี่ยคือไป บิณฑบาตแล้วก็จะได้พวกอาหารแห้ง มาด้วย ก็จะเอามาไว้ ปรุง ขึ้นมาทานเองในเวลาวันปกติ ก็อยู่ได้ <coughs> ชีวิตของนักบวช ที่ไม่เอาอะไรแล้ว ก็หวังจะ ถ่ายทอด หรือประกาศธรรมของพระพุทธองค์เท่านั้น หลวงพ่อก็จะ <coughs> ปฏิบัติหรืออยู่แบบง่ายๆอย่างนี้ ทางจงกรมนี้ก็ <coughs> กลางคืนนี้ก็จะเดิน ภายในครัว หรือห้องโกดังเก็บของอันนี้ คือ เขาทำเป็น โรงเก็บของเก่าของ <coughs> หลวงพ่อที่เคยมาจำอยู่ก่อน หน้านี้30 กว่าปีแล้วก็ยังเหลือ หลังคาพอได้มุงบังฝน ให้อยู่ได้ นี่คือภายนอกโดยทั่วไปแล้วกลางคืนเนี่ยก็จะมืด จะมืดอย่างนี้นี่เป็นป่าทั้งหมด หลวงพ่อก็อยู่ท่ามกลางป่า อยู่องค์เดียว ก็จะ ตื่นขึ้นมาก็จะเดินจงกรมสลับนั่งจนถึง 4 ทุ่มอีกวันหนึ่ง ในช่วงนี้หลวงพ่อก็จะมี เทศ ที่จะออก ไปทางสื่อต่างๆเพื่อ ประกาศคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้แก่ญาติโยม ทั่วไปเนี่ยได้ทราบ ได้รู้ ก็จะเน้นเรื่องทางจิตวิญญาณ เรื่องการวิมุตติหลุดพ้นนั่นเอง ก็ เริ่มตั้งแต่ตุลาคม 2558 มา นี่ก็เป็นอีกเทศหนึ่งที่ จะแนะนำให้รู้จัก ความเป็นอยู่ ของหลวงพ่อว่าอยู่ยังไง อยู่คนเดียวอยู่ยังไงท่ามกลางป่า200 ไร่ ซึ่งเป็นป่าธรรมชาติป่ามันยังรกชัฏยังสมบูรณ์อยู่ ก็อยู่แบบนี้แหละแบบ อยู่แบบไม่ เอาอะไร ไม่ต้องการ อะไร แค่ประคับประคอง ธาตุขันธ์ให้มันอยู่ไปได้ถึงอายุขัยของมันเท่านั้นเอง เรื่องศรัทธา เรื่องคนจะมาหาเนี่ยหลวงพ่อไม่ใส่ใจเรื่องนี้เพราะถ้าคนมาหามากก็ยุ่งมาก ส่วนมากเขาก็ยังไม่รู้เรื่อง เรื่อง การปฏิบัติธรรม หลวงพ่อก็จะเน้นเทศออกไปทางสื่อให้ก่อน ถ้าคนมีความ สนใจหรือ เขาอยากจะ ใคร่ในธรรม อันเป็นวิมุตติจิตวิญญาณนี้จริงๆเขาก็จะมาเอง ก็จะได้ ผู้คนที่เข้ามานั้นน่ะน้อยแล้วก็เป็นคนจริงที่จะเข้ามาหาหลวงพ่อนั้นน่ะ แล้วพระที่จะมาอยู่กับหลวงพ่อได้ก็จะต้อง ผ่านการปฏิบัติหลักสูตรของ หลวงพ่อเนี่ย3 เดือนเลยคือพระเนี่ยต้อง3 เดือนตั้งแต่ ตี 2ถึง 4 ทุ่มเนี่ย3 เดือนเนี่ยถ้าท่าน ผ่านหลักสูตรนี้ได้ ก็จะจำวัดที่นี้ได้ แต่ส่วนมากก็จะไม่มีผู้ใด มาทนได้เพราะว่าน้ำไฟไม่มี อาหารการกินก็ ลำบากต้อง ให้พอดีทำตัวให้พอดี คือ ไม่ต้องฉันอิ่ม ฉันให้มันพอดีก็พอ แล้วก็มีพวก สมอพวก มะขามป้อม มีผลไม้ป่าอยู่ พวกลูกพอก หลายชนิดผลไม้ที่มันออกในแต่ละฤดูเนี่ยก็พอได้อยู่ถ้ารู้จักที่จะอยู่ ก็ไม่ลำบากมากนัก ส่วนผักก็มีมาก ก็หาเก็บเอาตาม ต่างๆผักหวานผัก ลอกกระบุก ผักหนอกผักอะไรมีหมดอยู่ในป่าเนี้ย เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าใจอยู่เนี่ย หรือเราพอใจเรามีฉันทะ เราก็จะอยู่ได้ คือถ้าหน้าหนาวเนี่ยหลวงพ่อก็จะใช้ไฟเนี่ย สองเตาเลยนี่ไฟเตานี่ก็เป็นเตาของไทยประดิษฐ์ที่ทำขึ้น <coughs> มาเอง เนี่ยต้นทุนก็ประมาณ100 บาทนี่ ก็จะ <coughs> เป็นเตาฟืน ก็จะประหยัดในการ ใช้ฟืน <coughs> ก็จะเดินระหว่างเตา เพื่อได้ความร้อนเพื่อได้ความร้อนนี้ให้แก่ร่างกายไม่งั้นก็จะ <coughs> เป็นหวัด คือน้ำมูกมันจะขึ้นมา เต็มเลยเสลดพันคอเนี่ยคือช่วงหนาวจะเป็นแบบนั้นเพราะนั้นเราจะต้องเพิ่มธาตุไฟเข้าไป เนื่องจากว่าธาตุน้ำมันมากมากเกินไป ธาตุน้ำเข้ามาในตัวเรามากเกินไปเรา ต้องเพิ่มธาตุไฟ แล้วก็จะผาสุกเองเนี่ย คือร่างกายมันจะบอกเราเองว่าต้องทำอะไรยังไงเนี่ยถ้าเราปฏิบัติถึง <coughs> แล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเราต้องทำอะไร เพราะว่าตัวกายมันจะบอก แล้วพอเราละเอียดขึ้นเราก็จะเห็นใจเราใจเราก็คือความคิด นี่คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะต้อง <coughs> เริ่มตั้งแต่ของหยาบของหยาบคือกายเนี่ยให้รู้กาย ให้รู้กายก้าว <coughs> ก้าวเดินไปแต่ละก้าวเนี่ยให้รู้ จุดชำนาญนะไม่ใช่ <coughs> รู้แค่ หมูหมากาไก่ แบบหรือคนทั่วไป รู้ว่าเดินได้ ต้องรู้สึกจริงๆรู้สึกจนไปรู้สึกความเห็นความคิดนู่นน่ะนี่เรียกว่าการเดินจงกรม <coughs> ก็ไม่ต้องว่าอะไรไม่ต้องทุกข์ต้องบ่นอะไรก็เดินไปเดินมา ระยะก็13ก้าวหรือ3วาเนี่ยพอดี กำลังพอดี อยู่อย่างเงี้ย เดินจงกรมเนี่ยเราจะสามารถเดินได้ทนเดินได้นาน เพราะว่ามันเป็นอิริยาบถที่เหมาะสม มากเลยถ้าไปทำไอ้บทอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็ พลิกตัวเดี๋ยวก็ ต้องลุกอย่างนั่งสมาธิเนี่ยต้องลุกมันก็เอาไว้ผ่อนเราเอาไว้ผ่อนเวลาเราเมื่อยขาก็ค่อยนั่ง ก็จะทำให้เราอยู่ในการทำความรู้สึกตัวหรือเจริญสติได้นาน นี่คือความเป็นอยู่ของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อก็จะอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ตี 2ถึง4 ทุ่มอีกวันหนึ่งก็อยู่ในการเจริญสติ หรือการทำความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ตอนนี้เรียกว่าอยู่ในวิหารธรรมธรรมเป็นเครื่องอยู่ คือเราอยู่อย่างนี้เราผาสุกคือร่างกายเราเนี่ยมีความ พอดี พอดีไม่เดือดร้อน <coughs> หลวงพ่อก็ อยู่ได้ อยู่ได้แล้วก็สามารถประกาศทำได้ตอนนี้ก็จะ <coughs> ออกไปเรื่อยอย่างน้อยก็จะวันละเทศเพื่อให้ญาติโยมให้ คนทั่วไปที่อยู่ทางไกลเนี่ย <coughs> ทั้งทั่วโลกเนี่ย ได้รับทราบก็จะเข้าทาง YouTube ทางอินเทอร์เน็ตทาง Google ทาง Facebook ออกไป ตลอดเลย วันนี้ก็ขอเอวัง